ส่วนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับทางวารสารการเงินธนาคารได้มีการจัดการสัมมนา Winning Asset สองพันยี่สิบสี่ นะครับจังหวะนี้ลงทุนสินทรัพย์อะไรกำไรดีสุดนะครับเราสรุปเนื้อหามาฝากกัน โดยวารสารการเงินธนาคารครับได้มีการจัดงานสัมมนา Winning Asset สองพันยี่สิบสี่ จังหวะนี้ลงทุนสินทรัพย์อะไรกำไรดีสุดนะครับจัดไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับที่สยามพารากอนเน็กเทคชั้น สี่ เพื่ออัปเดตสถานการณ์เศรษฐกิจมุมมองการลงทุนทั่วโลกพร้อมกับชี้โอกาสการลงทุนในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะฮะ โดยใน session แรกครับเราคุยกันในหัวข้อวัดสัญญาณกระทิงจุด new high ทองคำระดับต่อไปกับคุณธิพานววัฒนทรัพย์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท วาย แอล จี Bullion and Futures จำกัด คุณธิพาก็บอกว่าราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ สองพันหกร้อย เหรียญต่อออนซ์หลังจากเฟดปรับลงดอกเบี้ยมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นการลงดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบ สี่ ปีนะครับพร้อมกับมองว่าราคาทองมีโอกาสขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ก็มองเป้า สองพันหกร้อยห้าสิบถึง สองพันเจ็ดร้อย เหรียญต่อออนซ์นะครับเนื่องจากเรากำลังจะเข้าสู่วงจรดอกเบี้ยขาลงไปอีกประมาณ สอง ปี โดยจะเป็นปัจจัยหนุนหลักต่อทองคำในระยะยาว ส่วนปีหน้านะครับก็มองที่ระดับประมาณ สามพัน เหรียญต่อออนซ์เลยครับในส่วนของทองคำ session ที่สองครับคุยกันเรื่องของตลาดหุ้นดาวเด่นอนาคตไกลก็มีคุณวิกิตธีระวรรณรัตน์นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัยของบล.บัวหลวง ซึ่งก็มองว่าการลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยถือเป็นการส่งสัญญาณให้นักลงทุนเตรียมระวังไว้สำหรับตลาดหุ้นอเมริกาหากมีการชะลอตัวรุนแรงและเกิดภาวะถดถดถอยเนี่ยก็แนะนำให้ลดน้ำหนักหุ้นสหรัฐและไปเพิ่มการลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกอย่างเช่นพันธบัตรระยะยาวหรือว่าตลาดหุ้นเกิดใหม่ ส่วนคุณสิทธิชัยดวงรัตนฉายาครับนักกลยุทธ์อาวุโสตลาดหุ้นไทยและต่างประเทศฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบล. Innovate X ก็มองว่าหุ้นดาวเด่นเนี่ยนะครับก็แนะนำในกลุ่มพวกสมาร์ทโฟนโน้ตบุ๊ก พี ซี นะครับได้แก่หุ้น Apple เอ เอ็ม ดี Intel แล้วก็ Nvidia ส่วนปีหน้าแนะนำหุ้น เอ เอส เอ็ม แอล นะครับเป็นหุ้นที่ list อยู่ในตลาดยุโรปนะครับใครซื้อเนี่ยก็มี ดี อาร์ ในบ้านเราสามารถลงทุนได้ด้วยเช่นกันส่วนคุณแบงค์ชยนนท์รักการจนันท์นะครับ Head Coach แล้วก็ Co-founder ของ Finnomena บอกว่าตลาดหุ้นเกิดใหม่ยังน่าสนใจแต่ต้องเลือกลงทุนตอนนี้ให้น้ำหนักตลาดหุ้นอินเดียมาเป็นเบอร์หนึ่งเนื่องจากเศรษฐกิจเติบโตได้ดีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นจากชนชั้นกลางแล้วก็ได้อานิสงส์จากการเพิ่มน้ำหนักของ เอ็ม เอส ซี ไอ Emerging Market ด้วยนะครับ
สำหรับท่านใดที่อยากจะได้รายละเอียดแบบฉบับเต็มนะคะ สามารถเข้าไปติดตามได้ค่ะ ผ่าน YouTube ของ Money and Banking Channel นะคะ